หน่วยปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องที่หนึ่ง ความปลอดภัยในการเล่น วิธีการเล่นเครื่องเล่นสนาม การเล่นชิงช้า เด็กๆไม่ควรยืนบนชิงช้า ควรไปนั่งให้เรียบร้อย และจับชิงช้าให้แน่นค่ะ การเล่นสไลเดอร์ เด็กๆควรเล่นทีละคน เมื่อเพื่อนคนแรกลงจากสไลเดอร์เรียบร้อยแล้ว คนต่อมาจึงเล่นต่อ การเล่นบ่อทราย ควรเล่นอย่างระมัดระวัง ไม่ควรปาทรายใส่กัน เพราะอาจจะทำให้ทรายเข้าตาเพื่อนได้ค่ะ ความปลอดภัยบนท้องถนน เด็กๆควรข้ามถนนจากทางม้าลาย และรอสัญญาณไฟก่อนข้าม มองซ้ายและขวาก่อนข้ามทุกครั้งค่ะ หรือจะใช้สะพานลอยในการข้ามถนน และข้อควรระวังคือเด็กๆห้ามเล่นกันระหว่างข้ามถนนนั่นเองค่ะ เรื่องที่สาม ความปลอดภัยของการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคม เพื่อความปลอดภัยเด็กๆจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองค่ะ เรื่องที่สี่ การระวังภัยจากคนแปลกหน้า เด็กๆควรรู้จักการปฏิเสธและการรับสิ่งของจากคนแปลกหน้า และหลีกเลี่ยงการพูดคุยกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับความรู้ในเรื่องปลอดภัยไว้ก่อน เด็กๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ